อืมกลับทักทายสบายดีเลยก็สวัสดีทุกคน มื้อนี้ก็มาดำหน้าเป็นมื้อที่สองทุกคนเฮาหากมาฮอดนะ พอดีเขาเจ้าก็หากขึ้นมา กินข้าวทุกคนเลย เขาเจ้าดำตั้งแต่สาวๆหากขึ้นมากินข้าวทุกคนพอดีหากมาฮอดเฮาก็ เคิงกะปลาตะพูแคบหนองทุกคนในบ้านนี้น่ะ ปลาเคิงนะพี่ทุกคนเลย ไป ลงเลยลุน ข้าวแล้วแล้วก็ลงได้ นอนหน้าที่ว่าคืนนี้นะ
อ่ะนะ
<laughs> โหพี่เลย นอนหน้าได้จะคืนละ
สามคืนละ
ฮะแม้นที่ไม่ตั้งแต่เขามามื้อนั้น
ว่า เออว่า นั่นวันไหนวะ
หึ
นั่นวันไหน
โอ้เกิงเขาตาเป็นแต่พูดทุกคนเลยว่านี่ เขามือกะ
โต๊ะมาเมื่อคืน
เมื่อบ้านพอดีมืดบ้านนี่ทุกคนเลย ฝนตกเมื่อคืนนี้นุ่น
โต๊ะ
อืม
เขาลืมน้องมันไม่ตื่น
อืมฝนตกกับบ่ลงมาคืนให้เดี๋ยวทุกคนเลย
โยเนาะ ขอจกเนี่ย ผัดบ่ให้ขึ้นมาตะสั่งกับตะ
หน้ากันยังลายเติบทุกคนเลย หน้าก็ตั้งแต่พี่ แมนมืดนะแถวนี้นะ แถวนี้ ยังทางภูทุกคนยังหน้าประมาณ เจ็ดแปดเฮอแหละ เฟื่อเว้นประมาณหกเจ็ดเฮอไปเนาะ สอง สาม สี่ห้าหกประมาณหกเจ็ดไฮทุกคนเลย ก็ยังไฮง่ายสองไฮ แล้วสองไฮนั่นก็คือแล้วแล้วทุกคนเลย อ่ะทุกคน ยังบ่ทันดำได้ทุกคนนะ ไฮดำมือบ้านนี่ก็ บ่แล้วซ้ำทุกคนเลยเอามือก่อน อ๋อมันขำทุกคน มือไก่ทางงะได้ มาโลกาก็ทุกคนเลย โลกาก่อนยังไปดำนะ อย่าให้เยอะลกให้นี่ให้หมดทุกคนเลย
ไม่คนและรถตานะ
ลกให้นี้ให้หมดแล้วก็ ไปดำทุกคนเลย
ได้ล้นกันแล้วแหละไม่ได้เช้าละ
เยอะ อือเสืออื้อนะ ไอ้หานี้ไม่กินได้เลย
สบายปะนุ่น ปีงกะย่านพี่เด้อจับแล้วก็อ๋อ
ตาดำนกกาให้นั่นแหละยังดำ เขาได้ผูกไหเออ
อืมทีกูจะ อืมพังละ
เห็นครับ
ปีแรงใช่ ขับกอง
นับกดให้
กด
เดี๋ยวเฮาเด้อเฮาหนาวเด้อ
เขาจะหน้ากับพี่น้อง
โอ้สบายว่าเฮอนี้เนาะ สบายก็เฮอบ้านนี้
มีข้าวคือกันข้าวคือกัน
เข้าเพอนี้นะ
ไม่ข้าวดู
อืม
ขาว
โอ้ไฟแค่นั้น
ข้าวรู้จะได้ยังไงเจ้า
ใจเจ็บนี่
<laughs> พอแล้วนึง และ
แป๊บนึง แต่เตรียมกำก็
ไอ้ช็อตเงามันคานตัดเนาะคืนคืนนี้สิบเอ็ดโมงนี่ไง
เกินยัง
ดีที่สัญญาณแห้งอยู่คืนเนี่ยโลดแล้วไว้นะ
แล้วเอาหมูลงมาดิ
อืม
พยายามหน้าบ้านใหม่นะ
อืมเตะ
เดี๋ยวยังจับมันเด้
มาเธอนี้ทุกคนไปดำมันนี้นะนะ
ไล่นะจ๊ะ
โอ้ยได้ย้อนบไลนะทุกคน
เดี๋ยว
บไลฟาดบุญหนึ่งเล็บลัน <laughs> เฮ้ยแบบกินจะหลับ ไปไปมาต่อนะให้
เอาไป พวกยังไม่แล้วอีกอันให้นะ
นะ
ให้น้อยนะ
งามอยู่เลยนี่ เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยไฮนี้ทุกคนเลยเดี๋ยวไปเอาไม้มา หาบกาก่อน
แม่น บ่
ไม้หาบกาไป
<laughs> ไปเอา
ไปตัดหากาท่าตัวนั้นนะ
โอ้น้อยมาจากไม่หาได้
ยังหลายเติบทุกคนเลย นะ ยังไงนี่แล้วก็ทางภูกระซอง สามหัวตะกาทุก ยังหลายอยู่ทุกคนเลย สามสี่ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ดเจ็ดหายทุกคนเลย กันอันเดียวกันนะมั้ง
อันเดียวกัน
แล้วนะมึงอยู่หาบ้าน
วันนี้
อืม
ไปดูนะต้น
ต้น มาห้าวไหน ป้าก็พอพอยีบกรุ๊ปอันนี้นะ
ทีนี้มาติใส่
มันก็สมองกั้งขันจองเลยอะ โก้งที่พันนี้โก้งน้อย
อืม โอ้ยไม่เอาทุกคน
อ่ะ
เครื่องหำน้อยบ่ น้อยที่ไหนสำนักนะ
<laughs>
เบิ่งเท่าไหร่
นับว่า
เปิดแปด <laughs>
เมื่อเคยผ่านมาแล้ว
หืม บ่ว่างกดได้
ยังถามหาโจกอยู่ มันก็ต้องขุดแจก่อนเหรอวะ
หัวถ่ายหายทุกเบิกเด้เดี๋ยวจบเลย
หาน้ำกินเขายังไม่เอาลงมาได้
มันรู้บ่พี่
ฮะ
รู้บ่
อะไรกันมัน
พอลุงมันบอกว่าคืองอ
เออ
บ่รู้แล้วแต่บ่รู้ฉันไม่เอากันไทยฮดเลยกลับมา
ก็ขาไทยนี่
อืม
อันมื้อนั้นก็
เยอะหลายคนละหลานแน่
ไม่ถ่ายฮุดเลย
เออ
ขายพูดมาก็อ้อน
มันไปด้านนั้น
งานดะ
งานรับยอดกว่า
อืม
ไป ลูกไปถึง
เงินบ่มี
พี่มาแต่เวงใช่ไหม
กูเรากูซื้อนะกูยาสี
มาทำเงินเงินค่ะ
ประกันปีกู
ได้เดี๋ยวนี้
มามันเมตัวได้เดี๋ยวนี้นะ แล้วแล้วทุกคน ง่ายหายนะ โอ้ตัวมันนี้คนหลายทุกคนเลย
พอต้อง
ฟ้านี่บอลลูน ไม้ฟ้านี่มั้ง
มานี่นะ
อืม
เอาเหรอ เฮ้ยย่ามัน
แล้วแล้วทุกคนหายนี่กัน
ทำให้ตามัน
คนหลาย
พอจะได้ฮะแล้วเนาะอะไรกินข้าว
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าเก้าหน้าทุกคนแล้วแล้วไว้ ไปไปลูกกา บ๊ายบายรุ่น โอ้ยากไปตัวนี้วะ
งามจัง แข่งดิ
คิดเยอะจ้ะแต่มันรู้จ้ะแล้วค่ะ ทีแล้วไม่ดู
เอาได้โชว์ได้
รู้ทีละอื่นแท็กซี่แน่
เก็บปีมาปีกลาง
ขนาดมึงคือพวกนี้เดียวดี ว่า ลอง เออทำเนี่ยแค่มึงเนี่ยมันทำมันมันไม่ได้
น้องเขาเองนะครับยังบอกเข้าใจ <laughs> ลายแค่ยิ้ม
แค่มอง
มันบ่ค่อยเห็นมือนั้น แทนกันเลย มันบ่ค่อยนะจื้อมันค่อยนะเห็นแต่มันน่ะยันมันบ่จักว่า
มันก็รักพูดง่ายแม่มันมันมันคือว่าสะโพกเนาะ
แต่ว่าจะไปใช้ ไปบุญ
นี่ก็จะเอาเงินให้โกให้มัน บ่มีเงิน แม่ว่าจะได้มีก็หาเงินก้อนแม่ว่ามึงก็ แต่หาเงินบ่ได้ก็บ่พาเอานี่ กูมือนี่ค่ะกระโดดโค้งเขาเนาะ
เขาก็สาวแท้
มันก็เห็นกองก้นแล้วนี่
สาวนาต้องสองคน
คือกองมันคือกองก้น บรรลุบ้านใดอันเฮ้ยคุณนะ
อิน บ้านสองห้อง
เออ
ว้าวคุณน้ำตกตัน
เออป้าพ่อยเนาะ
นะกลับไปที่ว่า
พระเจ้าเสียวให้แก้เสื้อใช่อันนั้นให้เสียว
แพ้ฟ้าแล้วมันเจ้าเนาะ
กำกระดาษ
ไม่รู้จะคือ
เงาะป่า
แม่ฟ้ากับเฮานี่เฮาอยู่แต่ว่าพวกมึงขาย
แต่น้ำว่าก็คือขึ้นนี่แล้วเนาะ ไม่น่านี่นะเสียงมีแต่กระทิงวัด
ว้าวเป็นก็ได้
ดำไป <laughs> นกกระตู อ้าวพ่อก็บ่ได้เฮาอยู่กับลุ่มแล้วว่าเจ้ามาแอ่นพ่อย จะได้บ่แก้เคิงให้เบิ่งเบิดนี่หว่า <laughs> หักเจ้านะเท่ากว่านี้แห้งขี้หลายก็ค่อยแม่วะเนี่ย <laughs> เพราะว่าก็บอกตายคือนี่ว่าค่อยมี
ขาย
มันปัญญาอ่อน
แต่ขี้วัน <laughs> พระเท้ามานี่ มีแต่ขี้วันเลยอีนางนี่วะโยนับมือแล้วเท้ามาไผก็เป็นมึกคนนั้นไปเบิดแล้วไม่ว่าเจ้าแห้งขี้หลายก็ค่อยนี่วะ
ตายว่าเป็น
อืมบ่เท้าแล้วแต่ก็มือนี่ก็คือเห็นว่างามนี่วะนี่
คนอื่นแล้ว เล่นจะได้เข้ามามีติ
ตีเห่าปะ
เดี๋ยวบักขาก็ยังมาเที่ยวมือคอยหลังมือก็ผู้ไปหาโป๊กครับนี่วะ
ไอ้กับบุซื้อมือนั่นน่ะรถกูรถบ่มีฮอดเน็ตโทรหาเขามาลัดเอานั่งอยู่หันพอดีกับกู
มาต่อให้นี่
แม่ไปเถอะขึ้นไปเบิ่งแล้วแม่
ไป
มาหาไม่ถึงละ
ไปซื้ออยู่
พ่อแล้วมันเรียกกันสีเรา
อ่ะทุกคน ตัวก้ากับตัวนี้ก็หมดหลายเติบ มาเอาก้าไปดำก็ทุกคนมันนี้กันตอนนี้ก็
เอาเบิ่งเท่าไหร่
เอาเบิ้งซะเลิกก็ได้
ฮะ
สองสี่หกแปดสิบสองสี่ห้าสิบหกไปอ่าบ่เหมือนดอกตัวนี้ <laughs>
สาวคนนับสิอับเบิดนะ ฮะ เบิดละ แต่ว่ายังเข้าใจนี่กัน
แล้วไฮนึงเลยทุกคนเลย ตอน ดำไปด้านเอาซ้ำ ล้างแข้งนะคะเชื่อล้างเทงปะ
น่าก็ได้
ล้างนี้นะ สูบน้ำนะ
เป็นตารางได้
นั่นน่ะ บ่โลนแล้วยังบ่โลนอยู่
อ่ะทุกคน กินข้าวกินน้ำเลยแล้วก็ลงลูกกาต่อทุกคนตอนกินข้าวแล้วไม่ได้อ่านเอา คนลายทุกคนนี่ มันโซลมุนลาย นอกเลยเป็นถ่ายอ่ะทุกคนเลย ถ่ายแต่ตอนเฮ็ดเวนะทุกคนเลย <laughs> อายได้ทุกคนเลยเพราะมันคือเดียวกับเพื่อนเฮา ไป มาผ่านลูกกาอีกทุกคนเลย ตอนนี้ก็ที่ฮอดสามโมงแล้วทุกคนเลย รู้นะมาขอเยอะได้ขึ้นเอาเด้ นะ ไถหน้าให้ได้
ขาดบ่
ขาดน้อยนึง
คือคือเงาะป่านี่แหละ
ฮะ
คือเงาะนี่
เออ
หลักแกใช่ไหม
อืม นี่คือมักกันนะเห็นหรือวะเออนะ แบใบ
อันนั้นแหละ
ฮะ
เงาะป่าละ
บ่ได้แบใบต่างหากได้
ชั่วโมงนี้
แบใบตัวกินน่ะนะนุ่น
อย่างไรไป บ่
มิสเตอร์แบใบอย่างนี้
เอาไม่เข้าใจไม่เคยเห็น
มึงผู้สาวลูกกาก็ทุกคนเลย ตัวไว้ มีถอยโย
ยะ อาเซมือหูแล้วก็บ่ฮู้หัก ยาเนาะ
อืมยัง
การยาก็ พอแล้ว
เตะ น้ำยังหลายพุ่น น้ำยังหลาย
น้ำยังว่ากระลาย
น้ำเพ่งกับขานี่ลงไม่ได้
เพลงลื่นของเขาหน่อยนี่ ฟาวเวอร์ดอก
ยกลงยกลง
โอ้ยค่ะ
โง่ไผ โง่ไผรุ่น
หางูไปหนึ่ง
เพิ่นก็ โง่เบ็ดหนูแล้วเพิ่นบอกว่า จะค่อยถามไผว่าลูกโง่เบ็ดหนูวะ
ถามอีเมคือวะ
ต้องเมตัวยังถามตัวเดียว
อืม แล้วป้าก็ขึ้นตอนนั้นจ้ะ
ตอนนั้นถามใช่ปะ
เขา
ถามน้อยบ่
เขาถามตัว
โบถามอีผู้นึง
แม่นละ
ถามอีผู้นึงเลยแล้วเขาว่างูไปหนึ่งงูในหนึ่ง
แม่นสบ
ตายโกง
อยู่กับน้อยป่าวะ
เสือน้อยนี่หลักถามนะ
อืม
เขางูเขาจู เขางูในหนึ่ง ได้ไหลเฮ้ย
บ่จักบ่จักบ่จักตัวยังบ่แน่ใจ
<laughs> เขาก็ลืม
มันน้อยลงมาคนยิงแถว
ถามบักตายบ่ว่า
ฮะใต้แถวหน้าอยู่
เออตายแค่นั้นเนาะ ถามใช่ปะ
น้อยเลย
การติดตมคือเก้าจ้า
ฮะ
การเขียนการติดตมคือเก้า
อืม มีคุณค่าถ้าตอนจะกินข้าวได้ยินนี่กระปู
บักปู หืม
มีคุณค่าตอนจะกินข้าว
กระปูนะ
อืม
โอ้บักครบนี่
มันซ้อนหน้าเฮา
หลายได้ไหมนี่นะ ของตัวคุณเนี่ย
หาไม่รุ่นได้
ผมจะเป็นตะกี้เด็ก
อืมหากล้องดำได้แน่ <laughs> ดำแล้วคนนี้คุณรู้เจ้าจะขึ้นเลยเนาะ ดำแล้วคนนี้คุณว่าเจ้าจะขึ้น ดำแล้วคนนี้ก้อนคนนี้นะ
จะเขาเมื่อบ่
ฮะ
แล้วเขาเมื่อบ้านบ่
ดัก จะหาบ้านบ่
ชอนนอนหื่นบ่
ฮะ
เจ้านะ
เดี๋ยวคันในเช้าบ่เฮากับรถไถก็เฮาบ้านคือเก่า
บอก
เขาบ่เทาะ
เราตายว่าเจ้าเฮาซื้อมีไปให้เจ้าตำสุกินแรงนะ
บ่เป็นตามนี่บ่
ทำเป็นอยึดแต่บ่แซ่บ
เฮาก็เฮา คันมันเดชจากการหอยเชอรี่มาตำใช่
เจอหอยมี
หอยเชอรี่
เจอมี
เฮ้หน้าเขา อีน้อยนี่เด็
โอ้บ่ไล่ไว้ได้
แต่มันขี้ตมเวลานี่ไปแค่นี้ พอแล้ว กล้าเหมือนเลยได้เอาก้าวเนาะนั่นนี่กู ก็ลืมอยากบ่อยากแบบก้าวเลยเนาะ
เจ้าของบ่ให้เอา
ร้านแม่นั้น มันเคยบ่ลงลง TikTok ปัดลกกาอมขมับลู นี่วะดูพ่อนี่คือปลานพูดแม่น
คืนนี้บ่
มาโคตร
เออคืน มันจับกันแต่ละสาว จับแล้วเนาะมันแล้วละ
ถ้าจังหวะมันห้องติดๆนั่นยังไป ไอ้นี่ก็ยังหลายเติบทุกคนเลยตัวนั้นเราเป็นท่านไทย มันจะไทยค้านี่ทุกคนเลย เอานั้น ยังไฮนี้แล้วก็ โอ้ตะกร้าสองตา ครับตัวนี้
อีเมียอีเมียเจ๊บ่เรื่องมีตัวออกมา
เนี่ย
ห้ามไปได้ไปเอาก้าได้
บ่อยากตัวออกมาแล้วอย่ามันสั่นละตัวตาย
กล้าอะไรกันดำนี่ละมันไหลกัน
อ๋อ
อ่ะ เธอนี่ก็
ยังมาหาขึ้นอยู่
ดำเอาขานี่ทุกคนเลย
อืม
โอ้มันที่ทีบ
ฮะ
ที่ทีบมันนะ ดำได้นะ
<laughs> กินแล้วล่ะดิฮะ
แล้วแล้วมืออื่นนี่ก็
ซ้ำ
มือฮือกันแล้วแหละ เอ้ยคนหลายคือมือนี้สิจะมืออื่นกันแล้ว
สบู่นะปะจะทำมือห้ามเขาขึ้นแล้วมันให้
โดยขนอย
อืมเขิงเข้าได้ซะ
เอาส่งตัวดิ
โอ้เป๊ะแล้วเอาทรงตัวไม้
แต่ขึ้นนมกันก็มา
ไป อืม
อ๋อ
เอา เร็วเกิบเขานะเกิบมานะบ่
โบได้
ห้ามน้ำห้ามน้ำในจังมือทุกคนเลย อืมอืมฝนกับชิตกเลย ทางกระยะและมือนี่ก็ มือก็มาดำอีกทุกคนเลย
การกบความเดิมแรง
อืม กันกบมากินปะ พนากันต่อไม้เพกทุกคนเลย <laughs> ยิ้มไหม
ยิ้มอยู่
<laughs> ได้เท่าโหทุกคนเลย ยังกองเสือได้เท่าโหเนาะ
เนี่ยสิ
โอ้โห นะ โหก็โหคือเก้า
จ่าเราพูด
มันไป เอานั้นอาบน้ำตาเคิงไปพี่ทุกคนเลยมือหนึ่งเอามือ
มาซ้ำได้มาอื่นได้
มือพอ มือมาซ้ำหน้าทุกคนเลย มือบ้านนี่ก็มืดแล้วจังหอดบ้านนี่ก็ทุกคนเลย
การกบมาน้ำข้าง
การกบมุมทางเอากบฟ้าไม่เท่าอีกทุกคน <laughs> อาบน้ำทุกคนเนาะไปอาบน้ำเมืองทุกคนอยู่เทงทานสูบ <laughs>
หน้าดำปะยัง
ดำได้มืดปะนี่
อืม
นอนนี่นี่นอนนี่บ่มเลย
นอนนี่แหละ
อืม คืนขี้โง่โทษได้นอน
คุณยุ่งละ
เอ๊ะ มันมียุงกัดแล้วอ่ะ <laughs>
ขันเด้ เฮ้ขึ้นอะไรนะขึ้นง่ายๆเด้อ
อ่ะทุกคนเอ้ย เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็สิขอฝากสำนี้ก่อน เมื่อบ้านก็ทุกคนได้คำเลย สบายดีทุกคน เอา หมดอันเมาเลย